สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขอเชิญชวนทุกท่าน มาฟังบทสวดพระคาถาบูชาพญายมราช ซึ่งเชื่อกันว่าคาถานี้เป็นคาถาที่เล่าต่อๆกันมา คาถาที่พญายมราชประชุมกับพระอินทร์ พระพรหม เทพเทวดาทั้งหลาย ให้มีคาถานี้ไว้ ช่วยคนที่เกิดศรัทธาในธรรม อันเป็นหนทางสู่พระนิพพาน เป็นการแผ่เมตตาจิตให้ตนเอง ให้ผู้ที่มีชีวิตและล่วงลับไปแล้ว แผ่เมตตาจิตต่อสัมภเวสี วิญญาณทั้งหลาย สู่หนทางการเกิด อันเป็นสุข ให้ไปสู่สุคติ ให้ถึงชั้นพระนิพพาน อันเกษมสูงสุด เหนือสุคติภพทั้งปวง ผู้ที่สวดเป็นประจำ หรือฟังเป็นประจำ ย่อมเป็นที่รักของพระอินทร์ พระพรหม เทพเทยดา พญายมราชคุ้มครอง ไล่ผีวิญญาณร้าย ทุกภัยอันตรายทั้งปวง ช่วยสืบชะตา ต่ออายุไข เสริมดวงบารมี หนุนโชคลาภ การงาน การเงิน ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง เกิดสมาธิ มีจิตสงบ ตลอดกาลนาน ต่อไป มาฟังบทสวดพร้อมๆกันเลย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมยมราสาโน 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 ปะโตเมตังปะละชีวินังสุขโตจุติ จิตะเมตะนิพานังสุขโตจุติ เพียงแค่ท่านเปิดฟังให้ครบร้อยแปดจบ ชีวิตของท่านจะดีขึ้น ภายในสามวันเจ็ดวัน จงเปิดฟังเถิด เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต โอมยมลาซาโน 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 ปะโตเมตังปะละชีวินังสุขโตจุติ จิตะเมตะนิพานังสุขโตจุติ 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 ปะโตเมตังปะละชีวินังสุขโตจุติจิตะเมตะนิพานังสุขโตจุติ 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 ปะโตเมตัง ปะละชีวินัง สุขโตจุติ จิตะเมตะนิพพานัง สุขโตจุติ ปะโตเมตัง ปะละชีวินัง สุขโตจุติ จิตะเมตะนิพพานัง สุขโตจุติ ปะโตเมตัง ปะละชีวินัง สุขโตจุติ จิตะเมตะนิพพานัง สุขโตจุติ